อัน
สวยนะ
โอ้ you สวย too
อ่ะแควนโนสวย
สวย
แควนน่ารักค่ะ
ขุยอันน่ารักโอเค
เข้าใจ
สวยน่ารักอืม我们再找两个吧。
好的，OK。สวยนะ
嗯
We are one team, OK? We are two people, one team, OK?
OK OK。
小明
สวัสดีครับ
，you have friend?
Hi 尚敏。
Hi Jerry Hi
Cry and 佳丽 together one team. You one friend for you.
Why you choose Jerry? This Jerry very strong.
Chai my team.
I saw that every time universe, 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 universe.
Ah, yes, she's my good friend.
Yeah, I'm search M B damn.
She's my sister.
How can you
ไม่ต้องพูดไปเลยค่ะ
How can win?
ไปเลย your friend. ไปไปเลย
Okay, wait.
嗯。
Maybe T T U sound too loud.
เฮ้ย
Okay, okay. โอ้จริงๆไม่มี
静静妈咪
ครับจริงๆไม่มีครับ
ไม่ มีเนาะ
，because you no good, no friend want and you together play.
อะไรอะ กุนกุนเหมือนกันกุยานจำไม่ได้เหรอ
开门干，快
Maybe พี่
จำได้
送命
พี่ลองรอพี่
นะ
friend.
วินดู
year จำได้คุยาน
No，ไม่ต้องพูด
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอ้
โอเค
โน
วินไว้ for
เจนี่เหรอไอ้ทำไม how can we ทำ ไม
I speak 啦，
ทำไมจ้านะ
这里是my team，百里卡六六。
โอเคโอเคโอเค
ใช่สิจารี
ว่าว่าคือคุยอันพูดก่อนแล้วว่าแบบว่าอ๋ออยู่ทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
หล่อเล่น
准备好了，I'm ready 了
เอ้ามีนวมด้วยเหรอ
มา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 
แกมาอีกหนึ่งแล้วเย้
โอเคแทน
จารีเป็นแบบนี้ทุกแมตช์ปะ
อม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  Thank you flash ขอบคุณค่
ห้าเลยเหรอ
อ๋อ thank you
ะ
หนึ่งพัน
老公老公
ไม่ไม่ไม่ดูเลย
หนึ่งพัน
yeah 他他的名字叫老公
หนึ่งล้าน
啊
His name is 老公。
yes
หนึ่งเซนคืออะไร
谢谢老公
จารีเหล่ากงใจเย็น
ทำยังไงกันจ้านะทำไมทำไมไม่ได้
ๆจารีเหล่ากง calm down
啊，你家里老公 so sweet นะคะอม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 
วาง
Yeah, 家 everyone like 家里老公 yeah correct correct 家里老公
你家里老公。
อะไรอ่ะ
ห่างนิดเดียวทุกคนมีนวมค่ะมีนวมค่ะห่างนิดเดียวแต่ก็ถึงแล้ว
ทำไมทำไมทำไมกิน เหรอ
อู้ขอบคุณค่ะ thank you 家里老公，
Yeah, yeah, I like I like so much 家 里 老公
谢 谢家里 老 公，thank you thank you 家里老公。
สู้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 เจียลี่เจียลี่สู้สู้สู้
อะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ
家里老公
เจียลี่เจียลี่คนสามหนึ่งคนสามหนึ่ง
เราก็
เจียลี่
ใช่ไม่老公 yeah he so he kind
คนสามหนึ่งคนสาม
yeah so kind
เอ่อ terima kasih ใช่ไหมภาษานี้ไหม
โอ้
เทริ
Thank you 家里老公，
家里老公like this yeah
ค่ะ
โอ้อินโดนีเซีย
ไม่ได้พูดให้老公，你的家里老公。嗯嗯嗯哦嗯
โอ้
嗯嗯。
ใช่เหรอเนี่ยแหละประโยชน์ของ Miss Inter ก็คือภาษาที่คุณอังกฤษ
It's like
เรา
เขาไม่รู้
อย่าจารีลองกง
อ๋อจริงเหรอ
ทำไมเป็นเหล่ากงไปแล้วอะ
เขาชื่อเหล่ากง ค่ะ
Very strong, very strong
จริงไหมเนี่ย
เขาบอกมาแบบนั้นนะ
เรา
เราก็ต้องเออโอเคเหล่ากงก็ได้ค่ะ
ลูกหลาน
เรื่องจบหนึ่ง
พี่พีเอ็มมาดี inter language ได้เท่านี้บ้าง
โอ้นี่แอคปลอมมาเมนห้องอื่น ทุกคนระวังด้วยนะคะ จะมีแบบเทพรีบมีแอคปลอมแล้วก็ไปหลอกเงินคนอันเนี้ยมันมีนะคะทุกคนใช่
没有人玩。
你们小心那个假的账号，他会骗钱。
จริงจริง
อ่ากล้าเล่น
ยังเคยมีที่เหล่ากงขอบคุณพี่โอนะคะ
Thank you 家里，Thank you 家里老公卡
呀，谢谢老公，谢谢家里老公。
，so so sweet นะ two people。
ค่ะขอบคุณพี่วันเดอร์คุณ
พรุ่งนี้อารา
เอก
คุยอัน
บ๊ายบายที่คุยงานจังจารี่
Thank you 家里，Thank you 家里老公，Thank you 卡，
เหล่ากงค่ะ
压力
拜拜。
บ๊ายบาย
잠깐 잠깐
ทุกคนเข้าใจ老公 is อะไรไหมเพื่อนๆเข้าใจอ๋อ老公เข้าใจอ๋อเข้าใจ老公快 first listen he say 老公老公快嗯 I'm bad listen no bad อันนี้ bad 老公老公
ฉันรู้ว่าเขาแข็งแกร่งมาก ช่วงนี้เขาชวนฉันเล่นหลายครั้ง
ช่วงนี้
แต่ฉันไม่ได้รับฉันปฏิเสธ
ฉันจะไหนค้าง
พี เค กับเขามาหลายวันแล้ว วันนี้เลยตัดสินใจเล่นกับเขาเขา
อ่า ใช่
嗯，家里เข้าใจ吧，喷喷。
嗯嗯，在在在，你在你在干嘛？这听不懂啊，操！
没有，我说那个家。